ผลไม้ <coughs> สงสัยว่าทำไมเป็นสีสีอุ้ยขอบคุณค่ะแม่ค้าใจดีค่ะ คือมะพร้าวทาสีนะคะเนี้ย แต่ที่เขาขายนี่คือขาย แตง แคนตาลูป <laughs> อันนั้นคือมะพร้าวก็ขายใช่ไหมคะ มะพร้าวขายหรือว่าทาสีเฉยๆโอ้สะดุดตาเนาะ
ทาสีไว้ก็ดูสวยเฉย
โอ้แตงโมใหญ่มาก แตงโมใหญ่มาก เนี่ยค่ะ
เจ้าเที่ยงลง
นี่คือแตงโม แล้วก็แคนตาลูปก็แบบอร่อยเลยค่ะแคนตาลูปเนี่ยเนี่ยอืม อร่อยมาก อร่อยอร่อย
ร้อยครับ
<chuckles> อืม อร่อยมากค่ะ หวาน
อ่าเลือกกันเลยครับทางหลวง